สวัสดีครับ PB Card Game นะครับก็มาสู่คลิปรับสมัครนะครับ แวนการ์ด V-Standard ครับผม โดยที่ promo ก็ยังเป็น promo เหมือนกับV Premium นะครับ ยังเป็น promo ที่เหมือนกับ V Premium นะครับโดยที่ มีทั้งหมด 17 แบบนะครับ มีให้เลือก 17 แบบตามภาพนี้เลยนะครับ โดยที่ สำหรับ gift foil นะครับที่เป็น force foil เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ แจก 4 ลำดับ ก็คือแชมป์กับรองแชมป์นะครับ สายบนกับสายล่างนั่นเอง เป็นการแข่งแบบ Best of One นะครับตามมาตรฐานของประเทศไทยนะครับคือแข่งให้ตาเดียวรู้ผลเลยนะครับ เวลาแข่งรอบละ 30 นาทีนะครับ โดยจะทำการแข่งเนี่ย ในวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 28 ตุลาคมครับผม เวลาทุ่ม 45 นะครับ รับเพียง 16 คนเท่านั้นนะครับรับเพียงแค่ 16 คนเท่านั้น ก็ ค่าสมัครรวมส่งนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับ 99 บาท 99 บาท แล้วก็ มารายงานตัวกันก่อนเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับคือทุ่ม 45 เนี่ย ตามเวลาที่ประกาศเนี่ยควรจะเข้ามารายงานตัวกันได้แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ ประกบคู่นะครับประกบคู่เสร็จก็ทำการแข่งโดยที่ แบ่งสายบนสายล่างนะครับรอบแรกก็ ผู้ชนะก็จะเข้าไปอยู่สายบนนะครับส่วน คนแพ้ก็จะไปอยู่สายล่างนะครับ แล้วก็ตั้งแต่รอบ2เป็นต้นไปก็จะแพ้แล้วก็ตกเลยนะครับผม สำหรับ ช่วงนี้เนี่ยสังเกตว่าจะแข่งกันวันศุกร์ซะเยอะนะครับจะแข่งกันวันศุกร์ซะเยอะเพราะว่า เจ้าของร้านเนี่ยอยากจะว่างวันเสาร์สักวันหนึ่งนะครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ เด็กเยอะนะครับเด็กมาสมัครกันเยอะก็แล้ววันอาทิตย์เนี่ยเรามีแข่งที่ร้านเราด้วยใช่ไหม เรามีแข่งที่ร้านด้วยเนี่ยก็ พยายามที่จะ ให้วันอาทิตย์เนี่ยคือเป็นแข่งร้านส่วนวันศุกร์เนี่ยจะเป็นแข่งออนไลน์นะครับก็จะพยายามผัดกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย วันศุกร์เนี่ยจะไม่ชนกับงานแข่งใหญ่ด้วยนะครับอย่างเช่นเวลา มีแข่งของทาง KK ใช่ไหม ทางคิดไหนคิดจัดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะจัดเสาร์อาทิตย์นะครับเราเลยก็จะมูฟมาวันศุกร์ซะส่วนใหญ่นะครับยิ่งเดือนหน้าเนี่ยงานแข่งระดับประเทศแล้วนะครับ งานแข่งระดับประเทศแล้วเนี่ยอยากให้น้องๆได้เข้ามาฝึกกันนะครับเข้ามาฝึกกัน ก็ สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ V Standard นะสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นV Hybrid ของทางร้าน PB Card Game แล้วนะครับ คนที่เล่น V Standard เนี่ยก็เติมแค่ G Card เท่านั้นนะครับง่ายนิดเดียวไม่ยากเลยนะครับเติมแค่ G Card แล้วก็ใช้บล็อก VSS 01ไม่ได้ ส่วนคนที่เล่นภาค G อยู่แล้วเนี่ยเติมแค่บล็อก VSS 01แค่นั้นเองคือง่ายนะไม่ได้ยากเลยนะครับไม่ยากเป็นการเล่นแบบสนุกสนุกนะครับเป็นช่วงทดลองก่อนนะครับเป็นช่วงทดลอง ครับก็ มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับมีสั้นๆเพียงเท่านี้คลิปนี้ออกไปเนี่ยน้องหนึ่งอาจจะถามว่า คลิปเขาจะมาเมื่อไหร่ <laughs> เป็นสัปดาห์เป็นวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันพรุ่งนี้วันนี้ขอเป็นคลิปรับสมัครแข่งก่อนนะครับเนื่องจากว่ามันใกล้วันศุกร์แล้วนะครับเลย คลิปรับสมัครแข่งนี้อาจจะต้องมาก่อนนะครับ ส่วนBattle Spirit ไม่ต้องน้อยหน้านะครับเดี๋ยวน่าจะเป็น ถ้าไม่วันอาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยว ขอหาเวลาลงสักนิดนึงนะครับขอหาเวลาลงสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า promo เองก็ไม่ <laughs> ต้องยอมรับว่าไม่ได้ดึงดูดน้องๆเท่าไหร่นะครับสัปดาห์นี้ก็ สำหรับ Battle Spirit เนี่ยน่าจะแข่งแค่ครั้งเดียวนะครับน่าจะแข่งแค่ครั้งเดียว นะครับส่วนแวนการ์ดเนี่ยจะพิเศษเลยนะครับสัปดาห์นี้เดือนนี้เนี่ยเราจะ สำหรับรอบนี้ก็จะเป็น3ครั้งนะครับครั้งแรกเลยก็ ให้เกียรติแวนการ์ดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าน้องเอย่าน้องโอนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็น ตัวชูโรงของร้านเราณตอนนี้นะครับเลยต้องจัด format เยอะๆให้น้องเขานิดนึงนะครับ ส่วน Buddy Fight เนี่ยเดี๋ยวอนาคตจะมี2 format แน่นอนนะครับแน่นอนใช้ว่าแน่นอนนะแต่ขอให้พ้นงานแข่งใหญ่ไปก่อนนะครับ ขอให้พ้นงานแข่งใหญ่ไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดยังมีงานแข่งใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดเราไปจัดหลายๆ format เนี่ยเกรงว่า มันจะชนกันและทำให้น้องๆที่ว่าเขาจัด deck เนี่ยมันอาจจะมั่วได้นะครับ ก็สรุปนะครับวันศุกร์นี้ V Standard นะครับเวลาทุ่ม 45 เข้ามารายงานตัวเกิน 2 ทุ่มเนี่ยถือว่าสละสิทธิ์นะครับ promo ก็มีให้เลือกทั้งหมด 17 แบบส่วน ปั๊มทองเนี่ยแจกระดับ 1 อันดับที่ 1 อันดับที่ 2 เท่านั้นนะครับสายบนสายล่าง รับสมัครเพียงแค่ 16 คนค่าสมัครรวมส่ง 99 บาทใครที่สมัคร V Premium ไว้แล้วก็ จะให้ส่งพร้อมกันเนี่ยจะเหลือแค่ 50 บาทนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่ฟังมาถึงณจุดนี้นะครับมีปัญหาอะไรอยากสมัครอะไร inbox ทางเพจ Facebook ที่เราแนบไปที่ด้านล่างนะครับ น้องๆก็สามารถอุดหนุนร้านเราได้โดยแค่ดูคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ลงสมัครแข่งง่ายๆแค่นี้เองนะครับ5ทางนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณน้องๆมากๆนะครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย